ถึงจะเป็นปี 13 แต่ก็ไม่เก่าไม่โทรมน่าใช้นะคะ 239,000 บาท เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ เป็นเครื่องเบนซินไม่เคยติดแก๊สเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ไมล์ 60,000 โลค่ะลูกค้า วันนี้ราคาพิเศษ 239,000 บาท ผ่อน 4,000 นะคะ เริ่มต้นผ่อน 4,000 อ่ะ ตัวนี้ทำไมถึงเป็นตัวพิเศษ มันมีสติกเกอร์ใช่ไหม มีสติกเกอร์คาด
ใช่
แล้วก็มันเป็นรุ่นที่เขาผลิตออกมาเป็นจำนวนจำกัด แล้วก็มีคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ มาดูด้านหลังหน่อยสิ ด้านหลังก็จะเป็น Mazda 2 นะคะ ไฟแยกเนาะ สปอยเลอร์ ไฟเบรกนะคะ ทุกอย่างชุดแต่งเนาะ โอ้โห ด้านหลังนะคะ เรียกได้ว่าผ่านการใช้งานได้น้อยมากๆนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันว่าใหม่ขนาดไหน ภายใน โอ้โห พี่โอ๊ตเข้ามาเปิดสตาร์ทรอ
กิบว่ะ
แอร์เย็นฉ่ำคอนโซลด้านหน้า
ทำไหม
พวงมาลัย คือยังแบบทุกอย่างนะ ไม่มีริ้วรอยถลอกเลยนะ พี่โอ๊ตให้ดูตัวหนังสือ ปุ่มฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงเนาะ ปรับเสียงลดเสียง
ใหม่มากอะพี่
ใช่ค่ะ แล้วพวงมาลัยอันนี้ไม่ได้หุ้มใหม่นะคะ เป็นพวงมาลัยเดิม
ใช่
หัวเกียร์เดิมนะคะทุกอย่างเดิมหมด
เพราะว่าถ้าหุ้มนี่จะรู้เลยไม่เหมือนเดิมแน่นอน
ใช่ อันนี้คือยังแบบโหไมล์ 65,700 กว่าโลค่ะ ลูกค้าการันตีไมล์แท้ค่ะ ไมล์มากับตัวรถเลย ไม่ได้หุ้มใหม่นะคะ เบาะเดิม คอนโซลเดิม พวงมาลัยเดิม หัวเกียร์ไม่เคยหุ้มใหม่นะคะ ทุกอย่างคือเดิมๆจากโรงงานจากเจ้าของเดิมเขาเลย ดูให้ดูหลังคาค่ะ อันนี้ก็นี่เลย ไม่มีแบบ
ยังไม่ผ่านการเจิม
ใช่ ไม่มีรอยแบบโอ้โหรอยยุงแบบเปื้อนไม่มีค่ะ เราก็มีบ้างทำความสะอาดเป็นปกติเนาะ เช็ดล้างทำความสะอาดปกติ แล้วก็
ครับ
สตาร์ทรถทิ้งไว้ทุกวันวันละ10 นาทีเนาะ ให้เครื่องเขาเด
ได้ทำงานหิน่อย
นได้ทำงานหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะ ดูคอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยเลยนะคะ รอยติดพงติดพระรอยกาวไม่มีค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ มีแอร์แบ็คคู่หน้า
สวยเลย
เบาะ โอ้โห เบาะผ้า อันนี้เป็นเดิมๆเขานะ
บอกลายพิเศษครับ
ใช่ แล้วก็จะมีถาดรองเนาะ เป็นผ้ายางรองกันเปื้อนนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นพรม
standard
ซื้อตรงรุ่นมาเลย พรมขนาดพรมยังดูใหม่เลยพี่โอ๊ต
โอเค ครับ
เดี๋ยวเราให้ไปดูด้านหลังกัน
ได้เลย
เนาะ ลูกค้าที่หารถราคาไม่แรงมาก แล้วก็หาไว้ใช้งานนะคะ ขับไปในซอย ขับไปเรียน ขับทำงานออกต่างจังหวัดนะคะ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ด้านหลังก็ไม่ได้น้อยนางก็เป็นซีดาน4ประตูอะค่ะ
กว้างนะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ถ้าเรานั่งคนเดียวเนาะ วัยทำงานคุณแม่เหมือนที่แจ้งไปอะ ส่งลูก ขับไปทำงาน เดินทางออกต่างจังหวัดเนาะ
อืม
หารถใช้เสริม ขับไปนู่นไปนี่ในเมืองหาที่จอดรถง่ายๆ ขับไปมหาลัยไปเรียนนะคะ ซื้อให้คุณลูกลูกสาวเนาะ
ครับ
ไปมหาลัยเข้าเรียนใหม่ๆเฟชชี่แบบปีหนึ่งอย่างเนี้ย แต่ขับรถได้ ก็ไม่ต้องไปส่งเขา นี่หาแบบราคาไม่แพงมาก แต่บอกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นภายใน
ใช่ครับพี่
ไม่ว่าจะเป็นภายนอก ออปชั่นของเขานะคะ แล้วก็เบาะทุกอย่างในตัวรถบอกได้เลยว่าคันนี้
ครับ
90% ไมล์น้อย 65,000 กว่าโลนะคะ เผื่อใครที่สนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์อยากจะซื้อสดหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่มเนาะประวัติที่มาของรถอ่ะเราก็การันตีให้นะคะบอดี้ตัวถังเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ตัวนี้ได้ทั้งคุ้มนะคะกับเงินในกระเป๋า 239,000 บาทผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องกันแล้วเราก็จะมาให้โปรโมชั่นสุดท้ายกัน เดี๋ยวเราพาไปดูกัน
โอเคไปดู
บอกได้เลยว่าไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย แต่ว่าเรายังกล้าที่จะมาโชว์ให้ลูกค้าดู เพราะว่าเราก็มั่นใจในเนาะ
กิฟจัดเลยอ่ะ
ของเรา อันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ยังไม่ได้แบบว่าขัดยังไม่ได้ลงน้ำยานะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นี่เรียกได้ว่ารถวิ่ง 60,000 กว่าโลก็ถือได้ว่าเครื่องของเขาไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม่ว่าจะเป็นตัวรถทุกอย่างใครได้ไปคันนี้นะคะ บอกเลย ถ้าไม่ได้ซีเรียสเป็นแบรนด์มาด้านะ
ครับ
แล้วก็หาราคาที่สบายกระเป๋าเราเนาะหาไว้ใช้งานกันแดดกันฝนกันลมนี่ 200,000 กว่าบาทผ่อนเริ่มต้น 4,000 กว่าบาท วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำหน่อยเนาะเผื่อมีใครที่หารถราคาไม่สูงมาก ผ่อนสบายๆนะคะ กับคันนี้เนาะเป็น Mazda 2 นะคะ เครื่อง 1.5 เบนซินนะคะ เกียร์ออโต้ปี 2013 ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทค่ะ วันนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะที่ Kitsadagoodcar ของเราเนาะเราก็มีหลายช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงใช่ไหมเขาเรียกอะไร
เออ
สีแดง
YouTube อันนี้ลง Facebook
YouTube Facebook เนาะโอ้โห TikTok ก็มี
เออ
เยอะหมดเลยค่ะ
อินสตาแกรมก็มีตอนเนี้ย
Instagram ก็มี Facebook YouTube TikTok นะคะ หรือว่าเป็นเพจต่างๆ เกี่ยวกับรถยนต์มือสองนะคะ ลูกค้าก็พิมพ์ได้เลย Kitsadagoodcar มีรถให้ลูกค้าเลือก รถเก๋งรถ SUV รถกระบะ รถตู้นะคะ กระบะเชิงพาณิชย์เนาะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ แล้วก็ ไม่อยากหาแล้วขี้เกียจค้นหาโทรมาได้เลยค่ะ 083-222-2203 นะคะ โทรมาปรึกษาปุ้ยได้เนาะก็วันนี้ปุ้ยฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็น Mazda 2 เนาะก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าที่ดูอยู่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ